ถึงแล้วนะทุกคน โอเค พอถึงแล้วเราก็จะเห็นด้านหน้าเป็นแบบนี้ นี่เขียนว่า Shinjuku Expressway Bus Terminal ชั้น4นี่นะทุกคน แล้วเราก็เข้าไปเลย เราเดินเข้ามาแล้วก็จะเจอ information อยู่ซ้ายมือใช่ไหมทุกคน เราสามารถเช็ค timetable เขาได้ แล้วก็เนี่ยจะเป็น bus station ของแต่ละ station นี่ B4 B5 B6 อยู่ตรงนี้ตรงไป ส่วนถ้าหันมาทางขวามือนะทุกคน ตู้นี้เป็นตู้ ticket ที่เมื่อวานเรากดกัน เราสามารถกดเองตรงนี้ก็ได้ หรือเราจะไป ticket counter ด้านหน้า ตรงนี้ก็ได้ โอเคทุกคน ถ้างั้นเดี๋ยวเรารอรถบัสมาแล้วเดี๋ยวเราถ่ายอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย นี่นะทุกคน ได้ตั๋วมาแล้ว ตอนนี้เรารออยู่ที่ท่ารถ เราก็ดู timetable นะ มันจะขึ้นว่า รถของเรานะคะ อันนี้เนาะ มีป้ายทะเบียนรถเลขที่นั่ง ป้ายทะเบียนรถนี่ มันจะโชว์ว่าเวลา depart เราออกกี่โมงเนาะ อย่างนี้เราออก 10:25 แล้วก็เลขทะเบียนรถ 1347 นะทุกคน มันก็จะขึ้นว่าเป็น แถว C7 นี่ ถ้าเรามาถูกนะ แต่ตารางเต็มๆมันอยู่ข้างในทุกคนสังเกตจากรอบแล้วก็เลขทะเบียนรถดีๆอีกทีหนึ่ง โอเคจ้ะ เดี๋ยวเราเก็บภาพระหว่างทางเนาะ แล้วก็ไปเจอกันที่นู่นเลย สถานี Kawaguchiko โอเค
รถมาแล้ว นี่ ไปแล้วครับ มาเป็นรถ ออกมาแล้วนะทุกคน กำลังเดินทาง
รับได้ ชั่วโมงครึ่ง